ฮัลโหล สวัสดีทุกคน ขอต้อนรับทุกคนกลับเข้าสู่ช่องเจมี่เจม
เจมี่เจมส์
ไม่ต้องสงสัยว่าทำไมคลิปนี้ถึงยังอยู่ด้วยกันเหมือนเดิมและชุดเดิม ก็เพราะเราถ่ายต่อไง
บ้าเรากลับบ้านไปแล้วแล้วเราก็แบบ
ก็คือ react ต่อเลย
มาใหม่
มาเออมาใหม่แล้วชุด
เออ
ใช
เดิมเราหา
อ่ะอ่ะอ่ะ
่
costume เป๊ะ
อ่ะอ่ะแบบมันก็ได้ห้าสี่สามสองเรากลับบ้านไปแล้วเราก็มาใหม่
ใช่เป๊ะ
เออเออ
พูดต่อ
โอเค ทุกคน <laughs> อันนี้ก็ Stray Kids Comeback มาเหมือนกัน ซึ่งเราก็ไม่มีเวลาได้ react เดี่ยวเหมือนกัน ปกติเราทำ react นั่งแบบนั่งคนเดียวเนาะ อันนี้ก็แบบมาหาเพื่อนก็เลยแบบกะว่าเออแบบทำวิดีโอย้อนหลังเลยที่เราแบบยังไม่ได้ดูก็คือ Stray Kids Comeback ของชื่อเพลงว่า Maniac ไม่รู้ว่าแปลว่าอะไรนะ แต่ว่าคือเราชอบบางชานมาก ซึ่งเราในในในทุกคนเนี้ยไม่ได้รู้จักสมาชิกทุกคนเลย เนี่ยเราก็รู้จักแต่ main ตัวเองชื่อบางชาน แล้วก็เนี่ยก็รู้รู้จักใครนะ
กูน่าจะเมนคนไหนวะ
ถ้า ชื่ออะไรคยองจิน
เออใช่ปะคน
ใช่ใช่เนี่ยเนี่ยตอนตอนนี้เพื่อนกำลังดู
ฟิลิกกู
ฟิลิก
ใช่
อ่ะชอบ
เออ
อันนี้
ฟิลิก
ฟิลิก
อันนี้ชอบฟิลิก
โอ้โห อันนี้คือชอบ
กู
ชอบชอบไม่เห็นตลอดเว้ยแต่ว่าจำชื่อไม่ได้
ใช่เรายังจำชื่อไม่ได้เพราะเราไม่ได้เป็นแบบเป็นติ่ง Stray Kids ขนาดนั้นแต่ว่าเราก็ชอบไงเนี่ยโดน Stray Kids ตกมาจากอ่าเพลง
เขาเพลงดี
Christmas Christmas Evil ใช่ตอนช่วงคริสต์มาสตอนนั้นที่มันเป็นเพลงฮิตใน TikTok แล้วเราเต้นแล้วเราก็ชอบ แล้วเราก็ติดตาม Stray Kids มาอยู่ประมาณหนึ่งเนาะทุกคนก็เดี๋ยวเราจะไปดู เอ็ม วี กัน เราจะดูทั้งที่เราไม่ได้รู้จักชื่อ member นอกจาก main ตัวเองนะทุกคน โอเคไหมไม่ต้องสงสัยแต่เดี๋ยวเราจะมาพูดกันว่าค่าย
ใช่
เอ็ม วี เอ็ม วี เป็นยังไงบ้างเนาะไปเริ่ม
เดี๋ยวดูกันว่าใครจะตกเราได้บ้าง
ไป
อ่า main ของเลดค่ะ
สามจิน
แล้วกูจะจำหน้าเมียนตัวเองได้วะ
คุยทำ เอ็ม วี ดีอ่ะ
อุ้ยเหมือนสไปเดอร์แมนเลยอ่ะ
โอ้ โห main กู บังชานหล่อมาก อุ้ยแล้วใส่เอวลอยด้วยอ่ะ ใจกู
ว้าวจิน
เมนกูเป็นแล้วอ่ะ
โอ้ย
ฉันเสียดายที่ฉันมา reaction วันนี้สีผมไม่ได้สีเดียวกับเขาเดี๋ยวจะกลับไปย้อมแล้ว
อุ้ยต้องขึ้น บี ที เอส ที่ไหนคะเนี่ย
อันนี้ที่ร้องกับมิลลีป่ะชื่ออะไรนะ
บางชาไม่ใช่
ไม่ใช่บางชา main กู โอ้โอ้ย นี่หวานมาก
อุ้ยอุ้ยอยากอยากทำผม
ทางบินปะ
เออช้างบินช้างบิน
อยากทำผมแบบเนี้ย
ไฮไลท์เขียว
ฟิลิป
ไงเลยกู
โอ้ย
บอกแล้วกูชอบแบบนี้ กูชอบ
โน
กูชอบแบบนี้
ขออภัยนะคะขากล้องไม่
ไม่แยก
ขากล้องไม่ค่อยดี ฮยอนจินน่ะ
แล้วฟิลิกคือแบบเสียงทุ้มมากเว้ยชอบ
ก้าวใจมาก
ฮยอนจินที่เขาผมยาวใช่ปะ
อืมสีแดงฮยอนจิน
ชื่ออะไรฮยอนจิน อุ้ยอุ้ยผมขาวดีผมขาวดี
บี ที เอส หรอ เพื่อน บี ที เอส หรอ หล่อมากนี่อันอันนี้เป็นน้องปะหล่อมาก
ไม่ไม่รู้อ่ะ
น่ารัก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 
อุ้ยร้านไหนอยากไป
อุ้ยหล่อจัง
ฮะ
อุ้ยสมองสมองใช่ไหมวะ
แรปโหดมากชางบินใช่ปะ
คนนี้ชื่อ
<laughs>
<laughs> คนนี้ชื่ออะไรวะชางบินมั้ง
ทุกคนอย่าดราม่านะ
ก็เราไม่รู้ชื่อ member จริงๆ
ชางบินมั้ง
โอ้ เมนมึงใช่ปะ
ไม่ใช่
อู้
อันนี้ฮยอนจินใช่ไหมผมแดง
ชางจิน
ใช่มุมกล้องดีมาก
เนี่ยดิผมผมสีอะไรวะลืมแล้วอะ
พยานจีนผมแดง
ทำไมเสียงแบบเสียงแบบทุ้มแล้วแบบ
มึ
รู้คือเสียงรู้เลยว่าเป็นเมนกูอะ
งเยอะ บัง บังชานใส่เอวลอยอีกแล้วกากูชอบ
คนนี้ชื่อลีลีโนป่าวะคนเมื่อกี้
ทำดีมากเลยอ่ะ
โอ๊ย
หวานหวานหวาน
สเปค
อุ้ยน่ารัก
น่าจะชื่อลีโนมั้งคนเมื่อกี้
เนี่ยชอบฉากเนี้ยฉากแบบสไปเดอร์แมนมากเลยอะ
คนนี้น่าจะซึงมิน
โอ้ วิอยากได้รองเท้า
ไม่รู้ โอ้
เจ้าคนนี้
อุ้ย
มันเต้นโหดมาก
เนี่ย
อุ้ย
อยากโดนเจาะเลยค่ะเจาะเลยเจาะหน้าจอมาเลยเจาะเจาะหน้าจอมาเลย
เจาะหัวเลย ร้านไหนอยากไปเอ้าจบแล้ว
หมดแล้ว
เลิศ
นี่
Stray
มึงแต่แต่ตอนที่แบบ
อุ้ย
Kids
เรียกแบบ
อุ้ยแต่ซีนซีนซีนผัวกูมานิดเดียวเองอะแต่กูชอบมากเลยอะ
ดี
คือแบบว่ามันแบบ
คือ เอ็ม วี ดีมาก เอ็ม วี ดีแบบ เอ็ม วี ดีแบบมากๆขอให้ไปอีกสิบเต็มสิบเหมือนเหมือนครั้งที่แล้วที่เลด reaction Red Velvet เนาะเพราะว่า เราชอบบางชานค่ะเอ้ย อ๋อนึกว่าตอนนี้นึกว่าดูแทชเชอร์อยู่จะไปพูดบางเยดำ <laughs> โอเค
คนละ
คือเราเราให้สิบเต็มสิบเพราะว่าหนึ่งเลยเขาหล่อมากแล้วเราก็ยังไม่รู้ชื่อ
คนละวง
member ทุกคนเนาะเราเพิ่งรู้อะไรนะฮยอนจินเพิ่มแล้วก็ลีโนสักอย่างใครที่สามารถขายวงได้ก็คือคอมเมนต์ขายวงเลยนะเพื่อเราแบบทุกคนจะได้รู้จักไงเออเพราะในนี้ก็มีทั้งคนที่เป็นติ่งแล้วก็ไม่ได้เป็นติ่งด้วยอะไร
ไฮออนจินลีโน ใช่
ถ้าพูดชื่อใครผิดไปผิดถ้า
อย่างเงี้ย
ผิด
พูด
ถ้า
แล้ว
สามสองหนึ่ง
พูดชื่อใครผิดไป
ถ้าพูดชื่อใครผิดไปก็ขอโทษด้วยนะคะแต่แบบทุก
อ่
ใช
คนดี่มาก
า ใช่นี่เราก็เพิ่งเพิ่งแบบเพิ่งตก Stray Kids เหมือนที่เราบอกไง
คือ คือนี่ก็ไม่รู้ว่าแบบแต่ละคนคือใครก็เลยเปิด
ใช่เปิด search หาเขา
เปิดแล้วก็ดูหน้าว่าไอ้คนนี้คือใครแต่ก็อาจจะแบบผิดบ้างอะไรเงี้ย
น่ารักมากขอแบบขอขอเข้าไปอยู่ด้อม Stray Kids ด้วยอีกคนหนึ่งแล้วกันทุกคนเนาะอ่ะสิบเต็มสิบสิบเต็มสิบอ่ะ
สิบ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  สิบสิบสิบ
สิบสิบสิบอีกแล้วด้อมผู้ชายเราเต็มที่เนาะ
สิบ
หยกหยกไม่ติ่งนะแต่แบบหันมาสะกิด
ทุกคน เนี่ยค่ะว่าติ่งอ่ะแต่ชมเยอะ
หันมา
คือ
มาก
หันมาสะกิดน่ารักอ่ะ
หล่อแล้วแบบคนลุ กอะเราขนลุกอะ
ไม่ติงแต่คือเห็นแล้วแบบ
เจเห็นแล้วละทวย
ละลาย เอ๊ะทำไมแฟนฉันไม่เต้น
เออ เอออ่ะกำลังจะเป็นติ่งแล้วนะเออ
อ่ะอันนี้นะคะไม่ได้ดีนะคะ
ทัวร์เชิญมาลงที่เดือนของฉัน
โอเคทุกคนก็วันนี้เป็นไงคลิปสนุกไหมแล้วว่าแบบทุกคนอยากให้เรา reaction เพลงไหนอยากให้เราลอง reaction ของเพลงไหนก็อย่าลืมคอมเมนต์มาใต้คลิปกันนะทุกคนไว้เจอกันคลิปหน้านะทุกคนบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
바람도 언제 바꿀지 몰라. 다들 숨긴 채 살아가 like a seal tone.
Popping 순진하게만 보다가 그게 닥치 호의가 계속되면 권린 줄 아는 toxic 이러니 돌지 warning.